ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทางด้านน้องบูมครับบูมเด็กเซียนครับแต่อดีตผู้สื่อข่าว เอส เอ็ม เอ็ม ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นเซียนใหญ่ระดับประเทศแล้วครับโด่งดังกับทำค่ายมวยครับสวัสดีปีใหม่ครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับ ป.หนุ่ย
ครับสุดยอดจริงๆเลยวันนี้น้องบูมพาสองพยัคฆ์มาต่อยช่องเจ็ดสีเป็นไงบ้าง
ครับ ครับผมก็พอใจครับวันนี้เอ่อก็เจอกับมวยแทนนะครับน้องสภาเพชรนี่เขามาแทนนะครับก็
ครับ ครับ
มีเอ่อคู่เดิมของเรานี่มีการปรับเปลี่ยนนะครับก็เลยว่าวันนี้ก็เลยอาจจะขึ้นมาเป็นต่อแพงเพราะเราเตรียมตัวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ชนะเอามาได้ก็ถือว่าก็ตามมาตรฐานนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับต่อสองปอนด์ด้วยนะวันนี้
ครับผม ครับผมก็ต่อให้สองปอนด์นะครับเพื่อเพื่อ
ครับร้อยหกกับร้อยแปด
ครับเพื่อความเหมาะสมครับก็ต้องต่อ
ครับ แต่ว่าก็ยังต้านไม่ไหวเพราะว่าเราเป็นมวยในรายการเนาะ
ครับผมใช่ครับก็เราเตรียมตัวดีครับ
ครับ เป็นไงครับวันนี้สองพยัคฆ์
ก็สวัสดีครับก็
มาต่อยช่องเจ็ดสีกี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครับผม
เห็นว่าเป็นลูกหลานเขี้ยวพยัคฆ์กับพันพยัคฆ์นี่จริงหรือเปล่า
จริงครับ เป็นหลาน เป็นหลานครับ
สายเลือดเลย
ครับผม
โอ้ยเป็นเป็นลูกใครครับ
เป็นลูกของพี่สาวพันพยัคฆ์ครับ
ลูกของพี่สาวพันพยัคฆ์ ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอาเนาะ
ครับเป็นน้าครับ
เป็นน้าเป็นน้า
ครับ
วันนี้อยากจะพูดถึงใครบ้างครับขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ายมวยยูฟ่าเด็กเซียนครับ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้สองพยัคฆ์ครับ วันนี้ก็ทำได้แล้วครับ
ครับ ทำได้เมื่อกี้ใช้ศอกขวาหรือศอกซ้าย
ศอกขวาครับ
ครับเอาชนะน็อกลงมาเลยเนาะ
ครับ
วันนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนบอลมวยทั่วประเทศครับ
ก็ ยินดีปีใหม่ครับต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้แฟนมวย เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงครับ ก็อยู่ดูมวยกับพวกผมไปนานๆครับ อยู่กับพวกผมไปนานๆ
ครับนี่แหละครับคือหลานชายพันพยัคฆ์แล้วก็เขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับทีมงานสุดยอดครับสุดยอด เนี่ยครับทีมงานวันนี้มาเพียบเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ครับเดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังแดนกาหลงสอเดชพันธ์นะครับวันนี้ก็มีสารวัตรเชษฐ์สอเดชพันธ์มาด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้ส่งเข้าประกวดสองคนนะครับก็มีแดนกาหลงและก็ก้าผจญนะครับสวัสดีปีใหม่ครับสารวัตรเชษฐ์สวัสดีครับแดนกาหลงสวัสดีครับ อ่าสุดยอดครับสุดยอดวันนี้เอาชนะน็อกลงมาในยกไหนครับ
ยกสามครับ
ยกสาม
ครับ
แรกๆพี่เห็นเป็นรับแข้งรับเข่าเขาเยอะจังอะ
ครับ
หรือชิมลางก่อน
<laughs> ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ตื่นเต้นนิดหน่อย
ครับ
ครับ แล้ววันนี้ก็ทำได้
ครับ
กี่ไฟต์แล้วที่ชนะต่อเนื่องมา
สี่ไฟต์ครับ
สี่ไฟต์ไร้พ่าย
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลย แต่เราเป็นมวยขวามวยซ้าย
มวยขวาครับ
อาวุธที่ชอบที่สุด
เข่าครับกับหมัด
เข้ากำหมัดแต่วันนี้เห็นออกหมัดอย่างเดียวเลยแรงๆเนื้อๆเนาะ
ครับ ครับ ครับ
มาอยากจะขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ก็ ขอบคุณประเทศครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆในค่ายสอริยพันธ์ครับ
ครับ
ครับ
และเราเป็นคนที่ไหนเอ่ย
คนที่จังหวัดสตูลครับ
สตูลแต่ว่ามาซ้อมที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
อยู่กับสารวัตรเชษฐ์
ครับ
ครับเป็นไงวันนี้มีอะไรจะบอกสารวัตรเชษฐ์บ้าง
ก็วันนี้ <laughs> ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
อ่าทำให้ลูกพี่เต็มที่เนาะ
ครับ
อ่าอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนมวยทั่วประเทศหน่อยครับ
ก็ปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ ครับขอแค่นี้ครับ
ครับเอาสารวัตรเชษฐ์บ้างวันนี้ลูกน้องต่อยเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ดีใจฮะแต่ก็ตื่นเต้นนะคงจะตื่นเพราะว่า
ครับ
ก็อาจจะประสบการณ์เรื่องกระดูกมวยน้อยก็เอาใจเข้าไปวัดกับร่างกายที่น่าจะพอสู้เขาได้ก็เลยต้องต้องกล้าแลกกล้าบวกฮะเพราะไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่นถ้าเกิดเพราะ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของทรงมวยกระดูกมวยฮะก็อย่างว่าก็สร้างกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ค่อยๆปรับกันไป
ครับ ครับ แต่ว่ายี่ห้อสอเดชพันธ์นี่แข็งแกร่งแข็งแรงทุกตัวจริงครับ
ก็ ก็ต้องต้องเน้นเรื่องนี้เพราะเราเรามีแต่เด็กใหม่ๆฮะเรื่องกระดูกมวยอายุก็ยังน้อยๆกัน
ครับ ครับ ครับ
ก็น่าจะอีกหลายๆปีกว่าจะกระดูกกระเดี่ยวเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ครับ
ครับวันนี้สารวัตรเชษฐ์อยากจะบอกอะไรกับคนมวยทั่วประเทศบ้างครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับปีหกก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกคนนะครับมีแต่ความสุขนะครับก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไปในปีหกห้านะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
ครับ ครับสุดยอดครับสุดยอดครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศที่ช่องเจ็ดสีครับตอนนี้มวยกำลังถ่ายทอดสดคู่รองอยู่นะครับอันนี้เป็นคู่ที่สองนะครับผมมารายงานเบื้องหลังการชกให้กับแฟนบัตรมวยได้ชมและก็ได้รับฟังบรรยากาศด้านหลัง เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับตอนนี้ก็ยังมีผู้สื่อข่าวนะครับพี่เจ๋งท่าพระจันทร์นะครับ กำลังสัมภาษณ์ทางด้านแดนกาหลงสอเดชพันธ์อยู่ด้านหลังนะครับพร้อมกับสารวัตรเชษฐ์ แล้วก็มีมวยคู่ต่อไปนะครับคู่เอกกำลังจะขึ้นครับกำลังพันมือพันไม้กันอยู่ครับบรรยากาศในช่องเจ็ดสีก็ คึกคักพอสมควรนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันปีใหม่ครับวันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับเริ่มปีใหม่ครับก็ ขอท่านทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับเดี๋ยวปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟก็จะรายงานเบื้องหลังช่องเจ็ดสี ให้ทุกคู่นะครับเอาแต่ผู้ชนะนะครับเพราะว่าผู้แพ้ก็ ให้น้องเขานั่งพักเหนื่อยกันไปก่อนครับ ครับเดี๋ยวตามปอหนุ่ยไปดูเบื้องหลังคู่อื่นกันต่อครับตามไปเลยนะครับ
ครับคนสุดท้ายที่ขวัญชัยนมบัว
นะครับ
ไปไหนครับ ไปจากจังหวัดสุรินทร์ครับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์เป็นฝ่ายได้รับการชูมือที่ชนะคะแนนไปครับ
อ่าครับมาที่เพชรสยามจอพัชริยานะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนน
มีเงินรางวัลที่จะมอบให้อีกนะครับสำหรับผู้ชนะ
ครับ
สองหมื่นสี่พัน
นี่ครับเพชรสยามเอาชนะลงมาครับก็รับอัดฉีดไปเป็นที่เรียบร้อย สองหมื่นบาท
ฉลองปีใหม่นะครับ
ครับโอ้อาจารย์ฉลองปีใหม่นะครับวันนี้เซิร์งมาเลยเป็นไงครับอาจารย์
ครับ
ดีใจไหมครับ
พูดไม่ออกครับดีใจมากเลย
พูดไม่ออกดีใจมาก
ถือว่าวันแรกของปีก็ประสบความสำเร็จครับดีใจน้ำตาไหลครับขอบคุณครับ
ครับ โอ้โห มาจากไหนครับอาจารย์
จังหวัดสุรินทร์ครับ
มาจากสุรินทร์เลย
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
วันนี้ลูกศิษย์เพชรสยามต่อยดีไหม
ไปดีครับใช้ได้ครับ
ครับ
ครับผม
ที่ค่ายมีกี่คนที่ค่ายมีกี่คน
พี่กายมีเจ็ดคนครับส่วนมากมีแต่เด็กน้อยครับนี่คือพี่ใหญ่ในค่ายครับตอนนี้ครับผม
เจ็ดคน ครับ เดี๋ยวไปดูพี่ใหญ่ในค่ายต่อยกันครับเพชรสยามครับ
นั้นเป็นไง
ก็เราก็ชกตามเกมมาเรื่อยๆครับ
ชกต่อเกมเรื่อยๆอ้าวเราไปไล่เขาไงโอ้โหโดนโดนหมัด
และและยกไหนที่ว่าโดนหมัดอ่ะ
ยกประมาณยกสามครับผม
ยกสามหรือยกสอง
ยกสองยกสามประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นทำไมไม่ได้จำไม่ได้
เออแล้วเป็นไงซึมไหม
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
แต่ก็ฟื้นได้ครับ
แต่ว่าเข่าเราดีนะวันนี้
ครับ
ตีจิกสีข้างดีมากเลยแทงเจ็บ
ครับ ครับผม
คิดว่าหมดสามยกนี่สู้เขาไหวไหม
สู้ไหวครับ
สู้ไหว
ครับ
ดูจากอะไรเป็นหลัก
ก็เราแข็งแรงกว่าครับ วงในเรา
โอ้เราแข็งแรงกว่า
สู้แขนได้ครับผม
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้อยากจะบอกใครบ้างครับขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับแล้วเมื่อกี้นี่ใครมาอัดฉีดเราสองหมื่น
จะไม่ได้ครับผม
นุ่มมักกะดีครับ
ครับ
นุ่มมักกะดีนะครับมาอัดฉีดสองหมื่นบาทครับก็และอาจารย์ที่มาชื่ออะไรเอ่ย
ก็อาจารย์อิทธิชัยครับ แล้วก็เทรนเนอร์ครับผม
ครับหัวหน้าค่ายใช่ไหม
ครับ แล้วก็เซโบถอดมงคลให้ครับ
โอ้เซียนโบโบสำโรงนี่นะ
ครับผม
โบสำโรงถอดถอดมงคลให้ด้วย
ครับ
แล้ววันนี้อยากจะ อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนบัตรมวยไว้ไงบ้าง
ก็อวยพรปีใหม่นี้ขอให้แฟนมวยทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับผม มีความสุขมากๆครับ
ครับ
ครับผม
โอ้โห นี่ครับวันนี้พี่เจ๋งก็มาด้วย
แล้ว แล้วเขาเขาบอกว่าเขายังสงสัยอ่ะเขาอยากแก้มืออ่ะ
ก็ได้ครับผม
ไหวไหม
ไหวครับ
พิกัด
พิกัดร้อยสิบห้าร้อยสิบหกนี่แหละครับ
ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกอันวันนี้ร้อยสิบหกใช่ไหม
ครับผม
ร้อยสิบหกเอาเหมือนเหมือนเดิมก็ได้นะ
ครับ
ครับ
โอเค
ร้อยสิบหกก็ได้ครับ
ครับ
อ้าวอาจจะมีโอกาสได้ได้ได้เจอกันใหม่เห็นเขาว่ามาเขายังสงสัยเพราะว่า
เอา ครับ
ครับ
เขาคุมเกมเขาบอกเขาคิดว่าเขาชนะเหมือนกัน
ครับ
นะ
ครับ
โอเค
เราเป็นคนที่ไหนเอ่ย
คนสุรินทร์ครับ
คนสุรินทร์นะวันนี้มากับคณะกี่คน
สามคนครับผม
สามคนวันนี้เก็บชัยชนะกลับบ้านแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ครับดีใจสุดๆครับค่าตัวล่าสุดนี่เท่าไหร่เอ่ย
ประมาณสองหมื่นครับ
สองหมื่นนะครับวันนี้มีอัดฉีดไปอีกสองหมื่น
ครับ
รวมเป็นสี่หมื่น
ครับ
ครับสุดยอดครับสุดยอดมากครับวันนี้เพชรสยามจอพัชริยานะครับทำหน้าที่ได้ดีที่สุดครับ นี่ครับเสียตู่บอกว่าต่อยหล่น
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรต่อยใหม่
ครับเอาไหมครับเสียตู่
ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่า สี่ สี่ยกเราเดินทำอ่ะ แล้วอาวุธเราได้ยกสี่ได้เยอะด้วยไม่เป็นไรครับต่อยใหม่
ครับต่อยใหม่ครับ
ไม่ซีเรียส แพ้ชนะก็ต่อยไม่เป็นไร
<laughs> ครับแพ้ชนะต่อยเหมือนเดิมครับเสียตู่บอก
ต่อยใครก็ได้ไม่มีปัญหา
เอาไหม ครับ ต้องเปลี่ยนเวทไหมขยับเวทไหม
ไม่ไม่ขยับอะไรหรอกแต่ว่ามวยคือ ผมมองว่าเราได้เปรียบอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ครับ
ว่ากันใหม่
ต้องเคารพการตัดสินเนาะ
ครับครับ
ครับทีมงานวันนี้ก็มาเต็มสูบเต็มถัง โอ้ทหารเอก นี่ครับบรรยากาศครับ
คิดว่าเรา ถ้าถ้าเขาเอาประกันให้เราแพ้คิดว่า
ต่อยหล่นลุกยกไหนนะ ยกสองใช่ไหมต่อยหล่น
พอได้ต่อยลนก็นะคิดว่าคิดว่าเราก็ได้ทำนะ คิดว่าจะแพ้ แล้วแล้วสิ่งที่ ออกมาฉากออกมานี่
ไอ้ยกซี่นะรู้หรือยก
หมด หมด
ไม่รู้
หมดยก
แต่ทางนู้นเขาก็พร้อมอีกให้แก้มือ
หมดยกหมดยกสี่เราต่อสามหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ยังไม่ทันชก
ยังไม่ได้ชกปล่อยตัวไปเราเป็นรองห้าหนึ่ง
เป็นรองห้าหนึ่งมันมีอะไรแปลกๆ
มันก็คือผมมองมวยด้วยไม่ได้การพนันหรือราคานะ
ครับ
ผมมองสี่ยกเนี่ยยกสี่เราได้เยอะมากสามยกเราไม่ได้แพ้อะไรเยอะแต่ว่าในเมื่อเกมการตัดสินมาอย่างนี้ก็ต้องเคารพแต่ถามว่ามันไม่ยุติธรรมกับเด็กแค่นั้นเอง
ครับเห็นน้องเขาบอกว่าต่อยหล่นยกสองยกสาม
ต่อยลน ใช่ ก็ไม่นับผมก็ไม่รู้จะทำไง ก็ไม่ซีเรียสหรอกแต่ถามว่าควรควรปรับปรุง
ครับไม่ซีเรียสครับ ครับ
เพราะถ้าอย่างเงี้ยมันมันมันเสื่อมอ่ะ
ครับนี่จากใจเสียตู่สอโชคมีชัยเลยนะครับวันนี้แกบอกว่าพร้อมแก้มือเวทไหนก็ได้ ร้อยสิบห้าสิบหก
คือแล้วแต่โปรโมเตอร์ไอไอตรงเนี้ยผมไม่ได้ซีเรียส
ครับ
โปรโมเตอร์ให้ต่อยกับใครผมต่อยหมดอยู่แล้ว
อืมจะต่อยตัวเดิมก็ได้
แต่ถามว่า ตัวไหนก็ได้ครับได้หมดที่ไหนก็ได้ครับ
ที่ไหนก็ได้ เอาแล้วครับได้เจอกัน rematch fight อีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับ
ครับ
ระหว่างทหารเอกนายกเอทาสลากับทางด้านเพชรสยามจอพัชริยานะครับร้อยสิบหกปอนด์ครับที่ไหนก็ได้ครับเสียตู่ยืนยันมาเอาเร็วๆนี้ก็ได้อีกเดือนหน้าก็ได้
ได้หมดครับได้หมดแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ได้หมดครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับเสียตู่ยืนยันมาแล้วครับพร้อมแก้มือครับคาใจเหลือเกิน
ครับ ครับครับ
เยี่ยมครับ ครับบรรยากาศ หลังคู่เอกต่อยจบนะครับที่ช่องเจ็ดสี ครับนี่กล้าผจญครับ
อ๋อเอาน้ำแข็งกันหนวดก้า
ก็โดนเจ็ดจ่อยางในยกสองแล้วครับ เจ็บครับเจ็บขาครับ อ่านี่ครับออกมาขอโทษขอโพยกันนะครับ เพชรนำชัยขอโทษเลยเป็นไงน้องชาย
ไม่คิดเลยครับว่าจะชนะพี่เขาวันนี้ครับผม
โอ้ไม่คิดเลย
ไม่คิดเลยครับ
เป็นไข้กี่วัน
เป็นไข้ก่อนต่อยแล้วก็เจ็บคอ ตอนเช้ามาลด สองจุดห้า อีกครับ
โอ้สองจุดห้า
ครับสองปอนด์ห้าครับทำถึงแปดโมงกว่าครับ
โอ้ย อากาศเย็นด้วยเนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้อยากจะ บอกอะไรกล้าประจนบ้างเข้าไปใกล้กันหน่อยดิ
ก็
เดี๋ยวนะ
ขอโทษปอนด์ครึ่งครับเมื่อตอนเช้า
อ้าวเข้าใกล้ๆกันหน่อยเข้าใกล้ๆกันหน่อย
ครับผม
อ้าวอยากจะบอกพี่เขาว่าไง
โอ้ เอฟ ซี พี่ผมตั้งแต่เล็กครับผมก็
โอ้
พี่แกต่อยมวยมานานครับ
เป็นคนบ้านเดียวกันไหมเอ๋ยศรีสะเกษ
ใช่ครับพี่แกคนกันทะลักครับ
โอ้แล้วเราคนที่ไหน
กันทาลมครับผม
กันทะลงกับกันทะลักนะก็ใกล้ๆกันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวดูอาการพี่เขายัง
ครับครับครับ
ดูอาการพี่เขายังจับดูสิ
ครับผมครับ
นะพอได้เนาะ
ครับ ครับผม
ไอ้เขาบอกว่าหัวต้องเตะหนักเลยอะ
ครับ
เราเตะหนักเลยอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็เตะไปงั้นครับไม่รู้
อะไร
ครับ
เตะหนักมากเลย
ครับ
อ่า
ปกติเป็นมวยประเภทไหน
มวยเตะขาต่อยหมัดนี่แหละครับผม
อ่าแต่เข่าก็สู้ได้นะ
ครับ
และเหลี่ยมเหลี่ยมตัวดีด้วย
ครับ
เลยต่อยสบายเลยอะ
ครับผม
เออแล้วยกห้าไป
ยกห้าโดนเตะหน้าสองทีครับ
ละ
ครับผม
แล้วเป็นไงจะตกใจป่ะ
ตกใจครับกลัวแพ้ด้วยครับ
และและมีอัดฉีดไหม
กลัวแพ้ด้วยอ่ะ
มีครับผม
ใครเป็นคนอัดฉีดเลย
ท่านสจครับ
อัดฉีดเท่าไหร่เอ่ย
สองหมื่นครับ
อืมอ่านี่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 อ่าอ่านี่
สจโต้งอัดฉีดสองหมื่น
ครับ
นี่ครับพี่อันสุขุมวิทนะครับนับเงินมาให้เลย อ่าสุดยอดเลย
ลูกพี่ครับตัวแทนสจโต้งครับ
ครับนี่ครับ
ปีใหม่สจจัดปีใหม่ให้นะครับ
ครับ
อ่าฮะให้เท่าไหร่ครับ
สีเสื้อนี้ไม่ต้องกลัวให้สองหมื่นครับ
ให้สองหมื่นครับ
สองหมื่นอันนี้สดๆเลยนะครับ
สดสดครับสดสด
สดๆเลยครับแต่นับนับเห็นนะเมื่อกี้มีอยู่ประมาณหมื่นห้า
มาไม่ มาไม่เต็มร้อยด้วยครับวันนี้ ครับผม
จริงเปล่า
ลูก ไม่จริงครับสองหมื่น
ไม่จริงครับ
อ่านับเลยอ่ามอบเลย
โอ้ เสียเสียชื่อลูกพี่หมดเลย
มาไม่เต็มมาไม่เต็ม
อ่าอ่าอ่า
สจโต้งสบายอยู่แล้ว
ร้อยด้วย
สองหมื่นบาทครับวันนี้สจโต้ง
ครับ
อัดฉีดผ่านพี่อันมานะครับ โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายด้วยถ่ายด้วยนะอย่าเพิ่งนะ
นี่ครับ
อย่าเพิ่งนะขอด้วยขอด้วยขอด้วยหันมองมองหน่อยมองหน่อย
ครับ และและพี่อันมีอะไรจะบอกน้องเขาอีก
สีเสื้อนี้ไม่ต้องกลัวครับออกมาสู้ทุกตัว
อยากจะบอกอะไรน้องเขาบ้างวันนี้
ก็ให้เขาขยันซ้อมให้เขาตั้งใจ
ครับ ครับ
สจ โต้งก็คอยช่วยดูแลอยู่ข้างหลัง
ครับ
อยู่ที่ตัวเขาอ่ะเองต้องตั้งใจเยอะๆลูกพี่จะได้เออปลื้มใจหน่อยมึงอย่าเกอย่าอะไรจะได้มีตังค์กับเขา
ครับ เห็นบอกว่าเมื่อเช้านี้น้องเขาบอกว่า สองจุดห้า ปอนด์ในรถน้ำหนัก
ครับครับครับเขาไฟนี้ขี้เกียจไปหน่อยแต่ว่าไฟหน้าจะต้องดีกว่านี้ครับ
ครับ
สจโต้งแกกำชับมาครับก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยครับ
ครับ
ค่ายสีเสื้อสจโต้งนี่สู้ทุกตัวไม่ต้องบอกไม่มีผิดหวัง
ไม่มีผิดหวัง อ้าวอยากจะขอบคุณสจโต้งว่าไงบ้าง
แพ้ชนะไม่รู้สู้เต็มที่ขอบคุณ
ขอบคุณพี่อันสุขุมวิทแล้วก็ท่านสจแล้วก็พี่แชมป์ครับแล้วก็ทีมงานสจรวนด้วยวันนี้ทำได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับสุดยอดครับสุดยอดครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับตบมือดังๆหน่อยโอ้ย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวผมเนี่ย